มะม่วงสี่โลร้อยซื้อมะม่วงแก้วขมิ้น มาสดมาใหม่รวมกันได้นะครับสี่โลร้อยสองโลห้าสิบบาทซื้อมะม่วงซื้อส้ม ผมหวานหวานผมสวยๆผมหวานทานดีกันได้ซื้อส้มแก้วขมิ้นมะม่วงแก่จัดจากเนื้อเหลืองมะม่วงขายสี่โลร้อยมะม่วงสองโลห้าสิบบาทสองกิโลห้าสิบบาทนะสดมาใหม่เลือกกันได้ชิมกันได้นะครับซื้อมะม่วงซื้อส้ม
เสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะ สำหรับคนที่ไปข้างนอกกลับมาก็จะเห็นด้านนี้ เดี๋ยวเราไปผูกเหล็กอันโน้นนะคะสำหรับคนในหมู่บ้านวิ่งออก ก็จะเห็นป้ายนี้ เสร็จแล้วค่ะสองจุด จุดนี้ก็คือเวลาคน สมาชิก ในหมู่บ้านขับออกไปทำงานไปธุระข้างนอกก็จะเห็นป้ายนี้ น่าจะเอียงกว่านี้หน่อย ก็การติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้สมาชิกในชุมชนก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เจ้าหน้าที่ศูนย์สาธารณสุขสามสิบสี่โพธิ์ศรีจะมาให้ความรู้ เรื่องโรคไข้เลือดออก นะคะ ก็จะกางเก้าอี้กันตรงนี้เพราะว่าช่วงเช้าเก้าโมงเนี่ย แดดยังร่ม ก็คงให้ความรู้กันสักพักหนึ่งก็จะเดินรณรงค์ ในหมู่บ้าน ก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้สมาชิก รับทราบแล้วจะได้ออกมาร่วมเวทีตรงนี้ เพื่อรับฟังความรู้จากเจ้าหน้าที่ศูนย์โพธิ์ศรี และใครสะดวกที่จะเดินร่วมด้วย ใครเดินไหวก็จะชวนกันเดินรณรงค์ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามถนน หรือตามบ้านเรือนที่เขาให้เราเข้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำจิตอาสาด้วยนะคะท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ